สวัสดีค่ะ คุยสบายได้ความรู้ดูช่องทนายแทมมี่นะคะ ดิฉัน Tammy Sumontha เป็นทนายความในประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญทางด้านวีซ่าใบเขียวและการแปลงสัญชาติค่ะ คุยสบายในคลิปนี้นั้นมีอัปเดตจาก USCIS ที่ตอนนี้ไม่ต้องส่งใบเอกสารหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องของการฉีดโควิดวัคซีนแล้วนะคะ ไปฟังรายละเอียดด้วยกันค่ะ
ข่าวนี้นะคะเป็นข่าวสำคัญนะคะสำหรับผู้ที่จะสมัครใบเขียวนะคะ USCIS อัปเดตนโยบายใหม่เกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสุขภาพและได้รับการฉีดวัคซีน ต่อไปนี้การฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า นั้นไม่จำเป็นที่จะต้องฉีดแล้วค่ะ เพราะไม่มีอยู่ในข้อกำหนดแล้วนะคะ หลายๆคนทราบดีอยู่แล้วนะคะ ในการยื่นขอใบสมัครใบเขียวนั้น แต่ละประเภทก็จะต้องใช้เอกสารประกอบการสมัครแตกต่างกันไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสมัครจากการแต่งงานจากครอบครัวจากการจ้างงานหนึ่งในนั้นที่ทุกคนต้องใช้หากว่าจะเป็นการสมัครใบเขียวข้างในประเทศสหรัฐอเมริกาก็คือแบบฟอร์ม ไอ หกเก้าสาม ตามหน้าจอนี้นะคะ เป็นแบบฟอร์มการตรวจร่างกายนะคะ ที่คุณหมอที่ได้รับการรับรองและอนุญาตจาก USCIS เท่านั้นจึงจะกรอกแบบฟอร์มนี้ให้คุณได้ ถ้าคุณไม่ได้ยื่นหลักฐานการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ไปคุณอาจจะถูกปฏิเสธใบเขียวได้เมื่อก่อนนี้ แต่ตอนนี้นั้นผ่านมาแล้ว ห้า ปีเนี่ยนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา ซึ่งผ่านไปเพียง สอง วันหลังจากประธานาธิบดีทรัมป์เข้ารับตำแหน่งนั้น ทาง USCIS ก็ได้มีการประกาศยกเลิกข้อกำหนดการส่งหลักฐานการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ของผู้สมัครใบเขียวแล้ว โดยระบุว่า USCIS นั้นจะไม่ขอหลักฐานการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า หรือหลักฐานเพิ่มเติมเกี่ยวกับสถานะการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า และถ้าหากว่าผู้สมัครใบเขียวไม่ได้ยื่นหลักฐานการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ไป ใบสมัครใบเขียวก็จะไม่ถูกปฏิเสธเพียงเพราะสาเหตุนี้นะคะ ข้อกำหนดการฉีดวัคซีนมาตรฐานอื่นๆสำหรับผู้ขอใบเขียวนั้นยังมีอยู่เหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัคซีน เอ็ม เอ็ม อาร์ แล้วก็วัคซีนอื่นๆ วัคซีน เอ็ม เอ็ม อาร์ ก็เป็นวัคซีนสามฐานเสือเนี่ยนะคะ หัดคางทูมหัดเยอรมันที่เราได้รับกันตั้งแต่ตอนเด็กๆนะคะ วัคซีนอื่นๆนั้นก็จะเป็นวัคซีนที่หน่วยงานด้านสาธารณสุขของสหรัฐออกกฎมาแนะนำ สำนักงานนั้นเคยทำ flyer เกี่ยวกับแบบฟอร์ม ไอ หกเก้าสาม ไปแล้วนะคะ อันนี้นะคะแบบฟอร์มหน้าจอนี้เลยนะคะ คุณสามารถ capture ได้
หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วย ถ้าหากว่ายังไม่ได้กดกระดิ่งก็กดด้วยเช่นกันนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และข่าวสารจากสำนักงานของเราค่ะ ช่องทางการติดตามข่าวสารจากสำนักงานของเรานั้น ยังมีช่องทางทางอื่นๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางทาง Facebook Instagram X และ TikTok ค่ะ กดติดตามเราให้ครบทุกช่องทางเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ